ถอนกล้ามาแล้ว แดดร้อนมากค่ะ ถอนกล้ามาแล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนไง กลัวมันจะเหี่ยวค่ะ เราจะมาซ่อมค่ะ เราจะมาซ่อมมันตรงนี้แหละ ทุกปี ตรงนี้จะสวยนะ แต่ปีนี้ต้องซ่อม ดูสิ หญ้าก็เยอะเยอะ เยอะกว่าข้าว สวยกว่าต้นข้าวอีกค่ะ หญ้าเนี่ย แดดร้อนมากเลยตอนนี้ อยู่กลางทุ่งนา ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าแบบสดใส เอ๊ะ ตอนนี้แดดร่มนิดหน่อยละ ชาวนาเรา หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินค่ะ นี่แดดตอน 5 โมงเย็นเหรอคะเนี่ย แดดแรงแล้วก็ร้อนค่ะ มาดู ตรงนี้น่าจะซ่อมเยอะที่สุดเลย ตรงเนี้ย ดูสิ เห็นไหม มันยาวไม่เท่ากันเลยอะ เราก็มาดู หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้ว มันเป็นยังไงกันบ้าง ตรงที่ว่างๆ เห็นไหมคะ นี่ก็ ดำ ซ่อม ก็น่าจะทั่วนะ ก็เลยสวยไม่เท่ากันเลยค่ะ ตอนแรกหว่านก็น่าจะสองนะ แล้วก็มาดำซ่อมอีก กี่รอบไม่รู้ค่ะ ตรงเนี้ยจะเยอะกว่า ที่อื่นหน่อย 5 โมงเย็นแล้วก็จะได้ยินเสียง กบเขียดร้องนะคะ หน้านาเนี่ย พอตกเย็นก็จะได้ยินเสียง กบเขียดร้อง เสียงธรรมชาติค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยจะไหวแล้วค่ะ ร้อนเหลือเกิน ก็จะพาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ช่องนี้ก็จะ ถ่ายอะไรไป แบบ เรื่อยค่ะ เรื่อยเปื่อยไหม คือเจออะไรที่แบบตัวเองชอบค่ะ ก็เลย ถ่าย มาให้ FC ได้ดูค่ะ เป็นธรรมชาติ เขียวๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ทุ่งนาเขียวๆ ถ้าแดดไม่ร้อนนี่คืออากาศดีมากเลยค่ะ อยู่นาเนี่ยอากาศดีมากเลย ตูนก็จะถ่ายวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิต ของ คนต่างจังหวัดชาวนา ถ้าไม่ใช่หน้านาก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะ อาจจะเป็นบุญประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุญประเพณีของทางอีสานทางภูไทยเราเนี่ยก็ จะเยอะสักนิดนึงค่ะ ก็ฝาก ติดตามชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ โดยเฉพาะเวลาไปอะไรอะไปถ่ายงาน ตามงานเนี่ยค่ะอุปสรรคเยอะมากเลย ถ่ายท้องทุ่งนานี่บางทีก็มีอุปสรรคนะคะมีเสียงรบกวนอะไรต่างๆเนี่ย เยอะ เพราะตามทุ่งนาเขาก็เลี้ยง หมาไว้เยอะ อยู่บ้านก็เสียงหมาเยอะ มาทุ่งก็ เสียงหมา บางทีบางคลิปก็คือจะต้องตัดต่อค่ะ ตัดต่อกว่าจะได้ลงมาเป็นอะไรอะกว่าจะได้ลงคลิปอัปโหลดลงไปเป็นคลิปหนึ่งเนี่ยก็ บางคลิปส่วนมากเลยก็น่าจะใช้เวลานานอยู่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะละเอียดไปสักนิดหนึ่งค่ะ อันที่ถ่ายลงแบบดิบๆเนี่ยก็ส่วนน้อยนะ ก็เลยบ่นอะไรไปเรื่อยแล้วค่ะวันนี้ เข้ามาร่มหน่อย เข้ามาร่มเนี่ยค่อยเย็นหน่อยค่ะ อยู่กลางแดดร้อนมากเลย ถ่ายเหมือนจะง่ายนะคะเนี่ยถ่ายธรรมชาติอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะ แต่มัน มักจะมีอุปสรรคเข้ามาแหละค่ะ เราทำงานไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนี่ก็ คนอื่นก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะคะ เราส่วนตัวก็คือ งานที่เราทำมันก็จะทำให้ช้าลงค่ะเพราะเรา ต้องถ่ายคลิปไปด้วยอย่างเงี้ยหามุมกล้องหา อะไรอ่ะมันหลายอย่างค่ะ หลายๆคนอาจจะง่ายอะไรอย่างเงี้ย ตัดต่อก็แป๊บเดียว แต่เราคือเราเช็คก่อนค่ะ เราเช็คก่อน บางทีก็ มีเผลอเหมือนกันไง เช็คแล้วแต่ว่าลงผิดคลิปก็มี ชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังตูนพูดไปด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ เป็นไงคะวิวสวยไหมคะ อำเภอเขาวงเราเนี่ยคือ ไม่ว่าจะไปมุมไหนก็คือก็จะมองเห็นภูเขาค่ะ ถึงได้ชื่อว่า อำเภอเขาวงค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบเราไปหมดเลยอะ เรานี่คืออยู่ตรงกลางค่ะ ภูเขาเขาวงนี่ก็ไม่สูงมากค่ะ คือ ขึ้นไปอะไรอะดูภาพทางอากาศเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอำเภอเขาวงเนี่ยก็จะเป็น ภูเขาล้อมรอบเลย ที่มาของชื่ออำเภอเขาวงค่ะ เขาวงหรือว่าภูอ้อมค่ะ ภาษาบ้านๆก็เป็นภูอ้อม นี่เมื่อกี้เห็นดอกกระเจียวนะ อยู่ที่คันนานี่แหละ มันบานนานแล้วก็ สงสัยว่า มันจะร่วงโรยไปแล้วมั้งคะ คงจะแก่แล้วอะ เนาะนี่ไง นี่ไงเห็นไหม ดอกกระเจียวอุ้ยแว่นหายหรือเปล่า เนี่ย มันแก่แล้ว ไม่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวก็ไปจ้องกับ <laughs> ไปจ้องหน้ากับงูอีก ถ้าเป็นงูมีพิษเนี่ยโอ้โห ตูนว่าตูนม่องเท่งไงอยู่คนเดียวตรงนั้นแหละค่ะ เนี่ยอันนี้ก็แก่แล้วนี่ไง เน่าแล้ว ดอกตูมก็ยังมีค่ะนี่ไง เจอแล้ว ดอกกระเจียว อธิบายก่อน เหี่ยวแล้วก็เริ่มเน่าแล้วค่ะมันโดนฝน โดนน้ำฝน นี่ดอกนี้ เป็นไง สวยไหม ถ้าเอาไปกินก็คือเนี่ยต้องแบบนี้แหละค่ะเนี่ยดอกตุมๆแบบเนี้ย อันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ตามสบายนะคะ เนี่ยเป็นดอกแบบนี้นะก็ตามสบายเลย แต่เป็นดอกกระเจียวเอาไปลวกกิน จิ้มน้ำพริกป่นปลาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ไง เนี่ย เราปลูกไว้บนคันนาค่ะหรือมันขึ้นเองจำไม่ได้แล้ว ส่วนหนึ่งก็เอามาปลูกอยู่นะ ถ้าปลูกเยอะๆนี่มันคงจะสวยมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะเผื่อจะเจอค่ะ เมื่อกี้กบหรือเขียดก็ไม่รู้ค่ะกระโดดลงไปแล้ว โอ้หญ้าเริ่มขึ้นเยอะแล้วค่ะเนี่ย ต้นสูงสูงกว่าข้าวอีก เรามาดูดอกกระเจียวกันต่อค่ะเห็นไหม นี่ กอนี้ก็คือ เนี่ย เน่าแล้วค่ะ บานแล้วก็เน่าแล้ว จะกินยังไงคะ มันกินไม่ได้ค่ะ นี่ เห็นไหม นี่อันนี้ก็เน่าแล้วแต่ดอกนี้ ได้อยู่หรือเปล่าดูก่อน โน่นเนี่ยเจออีกแล้ว เนี่ย ดอกกระเจียวดอกนี้ก็บานแล้วอ่ะ จริงๆมันบานแล้วนะ อุ้ยจับแรงไปปะ เดี๋ยวเราจะตกคะนาหรือเปล่าคะเนี่ย พาทุกคนมาดูดอกกระเจียว เราไม่ต้องไปถึงไอ้นี่แล้วมั้ง อะไรนะชัยภูมิมันอะ ได้ยินเขาบอกว่าปีนี้มันออกน้อย หักเลยอ่ะ ดูดิหักแล้วอ่ะ หักแล้วเราเด็ดเลยเนาะ เนี่ยดอกมันแก่แล้วค่ะ ไม่รู้ใครทำหักนะ ดูสิ นี่ก็แก่ขนาดนี้แล้วก็ไม่กินนะแถวบ้านไม่กินนะ จะกินเฉพาะดอกตุมๆค่ะ ถ้าใครชอบดอกที่มันแก่ขนาดนี้ก็ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ดูสิ เราดึงเลยไหม ช่างมาเหอะเนาะ จะดึงแต่ดอกนั้นเราจะไม่เด็ดไม่ดึงค่ะ ดอกตูมเราก็จะไว้บนต้นให้มันสวยค่ะ อันนี้ก็บานแล้ว เห็นไหม ดอกเล็ก ว่าจะไปชัยภูมิซะหน่อย ถ้ามันออกไม่เยอะ มันก็ไม่คุ้มนะ ก็ไม่ไปดีกว่ามั้งถ้าปีไหนมันออกมาเยอะรอปีไหนที่มันออกมาเยอะ ค่อยไปที่ชัยภูมิค่ะอะไรนะ อุทยานอะไรนะ จำไม่ได้แล้วค่ะ พูดไปพูดมาก็ รู้สึกว่า มันจะ ค่ำแล้วค่ะ เย็นขึ้นเรื่อยๆแล้ว สองดอก ไม่กินยังไงมันก็ บานแล้วก็อะไรอะ ไม่ร่วงเนาะ ดอกกระเจียวนี่ไม่ร่วง มันก็จะแห้ง แห้งแล้วถ้าโดนน้ำมันก็เน่าค่ะ ช่างมันเถอะเด็ดแล้วก็ เราก็ทิ้งไปก็แค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะ เอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกกินกับอะไรก็แล้วแต่นะคะตูนทิ้งแล้วนะไม่เอาค่ะ มันแก่แล้วมันบานแล้วเนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้แหละเอาอยู่คู่กันจ้ะ จะได้ไม่เหงาอยู่คู่กันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ